เปิดหม้อลำเล่องก่อนเปิดหม้อลำเล่องเด็ดหอนนะพี่น้องเออซื้อผ้ากางดำ่ากางให้ลูกทิยเล่งมนให้ดล็บมืู่นหด็ดบอกะอันนี้กี่ดดบดซื้อขัดกางอันนี้เราก็เย็นเลยก็เลยว่ะเมือขึ้นแหงดูชมันซองหอดใส่ตัวนี้เอขึ้นแหงอ่ะเดดซองเข้ามานะ เอาได้ละได้ละได้ละลองเบิไงกางผ้าไหมเลยดิไปไปเลยเย็นดีเย็นดีเอาดีใจน้ำลูกทิศเล้วพี่น้องเลยเบิ้งแย่งเพิ่นไปเด้อขอบอกขอบใจพี่น้องอ่าพวกเขาไปซื้อผ้าแซื้มามัดเนาะสำหรับเพื่อที่อยากเบิ้งคลิปวิดีโอที่พวกเขาถ่ายกันอ่าสมารถไปเบิ้งในช่องยูทูบได้อ่อยู่วะฮะเออว่าได้ก็ à, bây giờ mình không có bác à, bây giờ mình không người nào cái đây đâu? ừ chắc đây diện bỏ bây giờ, diện bỏ à, hết à. ừ. mà này căng đó cháu ừ à. mà căng ha. ừ thưa phá xịt là à, ฮอนหมดเนาะเจ้าก็ได้เนาะเจ้าก็ฮอนหมดเนาะฮอน่าพัดลมพัดมาใส่โอ้ขันฮอนน่ะเดี๋อยซื้อผ้ามากังให้เจ้านี่หยับมาเบิ้งยับมาเบิ้งอยาบมายาบมาไปหยาบไปหยาบไป A ba. A ba. Mê liền. Ayy a pine a pie. Ay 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 a pine เออยิบห้เี้ยฮะห้าสิห้าเมตรห้าเมตรเมตัเเมตรละสิบห้าพว่าห้าห้าสิบห้าสิบห้าเ้นห้าเออห้าห้าเออห้าห้าเห้า เนึนสิบสิบสิบเป็นเส้นแปนาไล่มาไหมห้าสิบหนส่บห้าพันสินึ่งจเส้นีเออเส้นห้าครึ่งนึ่งของเส้นห้าเท่าเท่าใดครึ่งหนึ่งเส้นห้าห้ามมีอยู่เสนจากจากเมกเน่ห้าเมตรห้าห้าห้าสิบห้า ห้าสิบห้าสิบเสิบหาเปเสเปวเลยเสนไปสิเมตรถึงเส้นห้าแมนบ่สิเมตรนี่บ่ห้าเมตรทึเขาได้จะวห้าเมตรห้าห้าสิบห้าสิบห้าห้าสี่สิบหห้าสห้าห้าหกส เ้าไปเหยนอยู่ไทยมาบอกเจ้าเจ้าไปเียนอยู่ไทมาบอกเจ้าคือว่าฮ้าฮ้าฮ้าซีเขาได้ก่อห้าซีเขาได้ฮ้าซียี่สิไ่้าซเ่ศความหงุดลเศร้าเออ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 คมไเลยม่ยี่เออแมนแมนคุยนว่าเจ้าไปเหยนอยู่ไทยมานพี่น้องพี่น้องทาังไทเออร่วมเป็นเท่ไรวันนี้นะอร่วมเป็นเท่าไรเป็นอ หเมตรทีเท่าไรห้าห้าเมตรห้าสิบเดียนี่ห้าห้าสิบห้าเจ็ดสิบห้าเจสิบห้านี่แม่บ่เออแม่แล้วให้บอกันนี้เย็นได้บอกปัญญาเนาะฮะกลางแยกก็เย็นได้เนี่ยลมพัดได้ก็เย็นได้กลางอ้อมไปไหนกลงออมไปทางน้าได้เลยกลางใกล้ได้เนาะ เ <s us> นาะกางไก่ได้บ้างใก่ขึ้นมาเอออืมว่าแพงคนนั่นหรอเออแมตชิบห้าพันพวแพงหรอกการเทอดีไซสิบห้าพันกระทึกจากบ้านพี่น้องเอ้ยพี่น้องทางฟังดไทยเอ่อสิบห้าพันกระทึกอยู่เอ่าอ่าเท่าไหร่บุญโยสรีห้านเบิ่งก่อนเด้ออ่าสิใครคิดไรครับพี่น้องเพิ่งไทยเบิ่งเนาะ หรือว่าพี่น้องอยู่ต่างประเทศเบิ่งอีกว่าไล่เป็นเงินบาทเบิ่งความิีท่ออะไรไปอ,อย่างนี้เขาคิดแล้วอือสิบ,ส,บสิบห้าพันถ้าวิธีคิดไล่นะแล้ว่ังเลงดยท่าเพื่อแล้วสิบห้าพันห้าด้วยหกห้าซุ่นปัจจุบันนี้เทีอยู่สาส้มบาทอ่าเสาซ้ำบาทถ้าเป็นเงินดอลลาร์ที่ก็ได้สิบห้าพัน สิบห้าพันกะิีฟนะห้านวยเสาสองพันกิีฟต่อหนึ่งดอลลาร์ทึบยูสูญจุดหกเปาเซ็นประมาณนี้เนาะอันนี้เปอยู่คิดไรครับเบื่อนบางทีพี่น้องฟังลาวฟังไทยแล้วก็พี่น้องอยู่ต่างประเทศยังหูว่าโอ้สิบห้าพันกิีฟนี่ทึกจากบาทหรือว่าทึกจากดอลลาร์ว่าสิกระไ่เพิ่งเนาะ <laughs> แนวนั้นอ่าเอา้าฮอนเนาะฮอนอัน <h orn> ดีใจไล่รละพี่น้องบุญทิดได้อยู่กลางห้องนี่ละอ่า เฝากกดไลค์กดแชร์ช่วยโตลุงทิดได้ด้พี่น้องเด้เป็นป<า>กำลังใจให้ลุงทิดเยปเลยอย่างี้ข้อข้อเป็นบุญเุ็นกุศลยิ่งยิ่งขึ้น